คลิปนี้จะแสดงการกำหนดไม่ให้แสดงเมาส์หรือว่า Cursor อย่างในตัวอย่างนี้เมื่อเราเลื่อน Playhead ไปเนี่ย ในหน้าต่าง Canvas มันก็จะมีรูปเมาส์ปรากฏอยู่ หากเราต้องการจะไม่ให้มีเมาส์แสดงในคลิปวิดีโอก็สามารถจะทำได้ เริ่มต้นให้เลื่อน Playhead ไปยังจุดที่ต้องการจะไม่ให้แสดงเมาส์ แล้วก็คลิกไปที่แท็บ More เลือกไปที่ Cursor Effect จากนั้นก็ไปคลิกที่ Add Animation แล้วก็ไปยกเลิกเครื่องหมายถูกหน้าเมาส์ Cursor Visible ต่อไปเราก็ลองเล่นดูโดยการเลื่อน Playhead ถอยหลังไปทางด้านซ้าย แล้วก็ลองเล่นดู จะเห็นว่าตอนนี้ในหน้าต่าง Canvas นั้นมันจะมีเมาส์ปรากฏอยู่ แต่เมื่อเลื่อนผ่าน Keyframe ซึ่งเป็นจุดอยู่ตรงนี้ หลังจากเลื่อนไปแล้ว ก็จะไม่พบ Cursor หรือว่าเมาส์ปรากฏอีก เมื่อต้องการจะให้กลับมา ก็เลื่อนไปยังจุดที่ต้องการจะให้เมาส์นั้นกลับมาแสดงอีกครั้ง แล้วก็คลิกไปที่ Add Animation แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกหน้า Mouse Cursor Visible แล้วก็ลองเล่นดู เมื่อเลื่อน Playhead ไปทางด้านซ้ายของ Keyframe ก็จะไม่พบเมาส์ แต่เมื่อเลื่อนผ่านมา เมาส์ก็จะปรากฏขึ้น